นี้เป็นเอกสารนอกเหนือจากในชีตและในหนังสือครูจะเสริมและเพิ่มเติมให้นะคะ เรามาดูกัน ตัวลูกก็ต้องช่วยครูด้วย อ่าข้อนี้ว่ามาครูเขียนตามลูก A ยกกำลังแปดบวกศูนย์ได้เท่ากับ โอเค ต่อไป สามยกกำลังศูนย์ กูดก็จะได้เท่ากับ ตอบแบบนี้ได้ไหม ก็จะเท่ากับ โอเค ต่อไป เลขชี้กำลังเป็นบวกตอบแบบนี้ได้ ต่อไปดูการหารนะลูกนะ ดูการหาร มันหารกันก็เป็นสี่ยกกำลังสิบเอ็ดลบแปดลบศูนย์รู้เรื่อง ก็จะเท่ากับสี่ยกกำลัง เลขชี้กำลังเป็นบวกตอบได้เลย โอเค ต่อไปดูข้อถัดไปห้าเท่ากับตอบแบบนี้ได้ไหม ก็จะเท่ากับอืม ต่อไป เก่งมากเลย y ยกกำลังลบห้าลบด้วยลบห้าเยี่ยม หารคือลบ แต่ด้านล่างติดลบก็ซ้อนเลย โอเค ก็จะเท่ากับลบห้าบวกก่อนเปลี่ยนเครื่องหมายก่อน ลบห้าบวกห้าซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งโอเคไหมก็โอเค ต่อไปดูต่อไปดูเครื่องหมายทีละนิดนะลูกนะ ว่าต่อ อืม ก็จะกลายเป็น b ยกกำลังสิบเอ็ดบวกด้วยลบสิบเอ็ด พวกลบมีกี่ตัว รวมกันได้ ลบสิบเอ็ด เข้าใจความหมายไหม อ่า ก็จะได้เป็น b ยกกำลังศูนย์ซึ่งมีค่าเท่ากับ รู้เรื่อง ต่อไป สอง x ยกกำลังเก้า เยี่ยม เท่ากับ สอง x ยกกำลังเก้า บวก ลบห้า บวกสิบเอ็ดบวกลบหก ก็จะกลายเป็นสอง x ยกกำลังเก้า เก้าเลย สิบเอ็ด ลบห้าบวกลบหกลบสิบเอ็ดหักกับสิบเอ็ดหมดเหลือเก้าไหม เข้าใจหรือไม่ อ่าต่อไป มองต่อ ลบด้วย ลบสามทำไมคุณลบสามเลยอะ ถูกต้องหารอยู่เทคเดียวเลยเทคเดียวเลยรู้เรื่อง อ่าก็จะได้เท่ากับ เก้ายกกำลังสองบวกลบ เก้าได้ไหม ทำไมเป็นบวกลบเก้าเลย เพราะมันจะมีพวกลบอยู่หกแล้วก็พวกลบอยู่สามเทครวมเลยโอเค ตอนนี้เราเก่งขึ้นแล้วไง เราต้องบอกให้ผู้อื่นรู้ว่าเราเก่งขึ้นแล้วเคลียร์ไหม แต่ก็ไม่รู้ว่าคนเก่ง บางคนน่ะจะวิ่งไล่ตามทันไหม ก็จะได้เท่ากับเก้ายกกำลัง ลบเจ็ด เท่ากับ รู้เรื่อง เถิบมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เปลี่ยนสีก่อนน้องเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง น้องอย่าแคบ เอาเอาน้องว่าต่อเลยน้อง ตบมือให้ตัวเองหน่อย รู้เรื่องเก่งมาก เก่งมาก เออ ก็จะได้เท่ากับ หกยกกำลัง บวก ลบสี่ บวก อ่า แล้วก็จะได้เท่ากับ หก ซึ่งมีค่าเท่ากับ รู้เรื่อง อ่า ข้อถัดไป โอ้ no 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 แอม ไม่ทันแลไม่ทันแลไม่ทันแลอ้าวยกกำลังสี่บวกกับอะไรก่อน บวกศูนย์ อ่า คูณ ห้ายกกำลัง มั่วมั่วมั่ว เท่ากับ เจ็ด คูณ มีบางตัวที่ต้องเปลี่ยนที่อยู่เตะก้นมันไปเลย เท่ากับ ตบมือให้ตัวเองหน่อย เป็นไงหน้านี้รู้เรื่องเลยไหม อ่าเถิบหน้าต่อไป คือแบบว่า ครูก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อตอนแรกก็เหมือนกับว่าอ่อยเหยื่อก่อน อ่อยก่อน ง่ายๆ baby baby แล้วค่อยๆแทรกซึม แทรกซึม
ไม่ค่อยเลย ไม่น่าจะค่อยแทรก
แต่ที่จริงแล้วเธอน่าจะชินกับครูตั้งนานแล้วนะ อ่ะ จัดมาเนาะพี่คอยอยู่ จัดมา เอ๊ะ เนื่องจากมันคนละตัวกันและดูแล้วว่าพาขึ้นข้างบนก็ติดลบอยู่แล้ว ก็เลยไว้ที่ที่เดิม แล้วก็เท่ากับต่อเลยลูก x เป็นบวกยัง อ่าสองเป็นบวกแล้ว y เลขชี้กำลังเป็นบวกยังยัง ไม่ต้องเปลี่ยนที่อยู่จบเท่านี้เลยโอเค อ่าต่อไปมองดู m m พาขึ้นมาลบลบจะกลายเป็นบวก n อยู่ข้างล่างเหมือนเดิม เราต้องหัดสังเกตโจทย์ด้วยถูกไหม ว่าทำยังไงที่ให้มันเร็วและเราไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนเหนื่อยเคลียร์ไหมคะ ตัวไหนทำด้านบนคะ อ้าวจัดมาน้อง Good ส่วน ทำไมเป็นเครื่องหมายบวกอะลูก เพราะว่า n มันคูณกันอยู่ไม่ได้ผ่านการหารโอเค มองออกนะ ต่อเลยลูก เออเออเออผมไปไกลแล้วครู n m ยกกำลัง บวก ส่วน n ยกกำลัง อ่าก็จะได้เท่ากับ m ยกกำลัง ส่วนหนึ่งไม่ต้องแล้วเพราะส่วนหนึ่งก็ได้ตัวเดิมโอเคไหม เข้าใจไหมที่ครูอธิบาย อ่าไปต่อ อ้าวมองมองสองต่อ สองอยู่เฉยๆไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน อ่าสองบอกฉันอยู่ตัวเดียวก็ได้ไม่ปรือ ต่อไป y y ยกกำลังหก บวกสอง ตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่า มันอยู่ล่างพอมันหารอยู่ก็ต้องว่าด้วยลบโอเค good ต่อ ต่อ สอง y ยกกำลังแปดบวก ลบแปดเท่ากับ หรือเท่ากับ เท่ากับ พลัดม้าตายตอนจบ สองไง เพราะว่าสองคูณหนึ่งได้ สองทำมาดีเกือบตายพอมาถึงใกล้เส้นชัยพลัดม้าตาย ตายตอนจบพอดี จบไม่สวย
ไม่คนเราผิดพลาดกันได้
อ่าโอเคให้อภัยกัน คนกันเอง อ่ะทีนี้ มาดู สิบสาม สี่ แล้วก็ ยี่สิบหก ตรงนี้ลูกอาจจะใช้สูตรคูณหารก่อน ดูแล้วแม่ยี่แม่สิบสามหารได้ก่อน หารบนหารบน ล่างหารล่าง อ่า ตรงนี้จะได้อะไรมาก่อน ได้หนึ่ง ส่วน สี่คูณกับอะไรตรงนี้ได้สองมา สี่ตัวนี้ต้องไปคูณกับสองไหมล่ะ เพราะว่ายี่สิบหกหารสิบสามได้สองไหม แล้วสองตัวนี้ต้องไปทำอะไรกับสี่ล่ะ ทันไหม ทันไหมลูก ใครไม่ทันบ้างยกมือขึ้น อ่ะยังไง ถามมา เอาเอาเอาครูอธิบายก่อน ตัวเศษสิบสามหารสิบสามได้หนึ่งอยู่เนาะ อ่าโอเค จากนั้นด้านล่าง สี่หารด้วยสิบสามไม่ได้หรอก ก็เอายี่สิบหกหารสิบสาม ได้ผลลัพธ์คือสอง แล้วสองตัวนั้นก็ต้องมาคูณกับสี่ที่เหลืออยู่ด้านหน้า สี่คูณสองได้แปด ตัวบนเป็นหนึ่ง ตัวล่างเป็นแปด understand เข้าใจยังคะน้องพลอยใส ยิ้มแล้วล่ะ อ่ะ ต่อไป ตัวแปรเหมือนกันเปี้ยหมดเลย ว่าทีเดียวจบที่รัก n เก่งอืม ก็จะกลายเป็นตัวนี้คูณกับหนึ่งเลยก็ได้ n n ยกกำลังสิบเอ็ดบวก ลบสิบสองส่วนแปดต่ออีกนิดนึง เท่ากับ n ยกกำลังลบหนึ่งส่วน แต่ปรากฏว่า n ของเราเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องเปลี่ยนที่อยู่ให้มัน ลงไปอยู่กับ ข้างบนไม่มีอะไรต้องเป็น ก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วน อืมอืมอืมแค่บอกแค่บอกกลัวเชยอ่ะโอเครู้เรื่อง รู้สึกว่าตัวเองแม่นขึ้นเยอะไหม รู้สึกว่าสมองสมองเราเริ่มฉลาดแล้ว
รู้สึกมีความสุขได้เลย
เธอเชื่อฉันณตอนนี้ถ้าเป็นระดับมหนึ่งนะ ก็บอกให้เลยเธอล้ำมาแล้วนะเธอล้ำกว่าใครแล้ว ถ้าทำได้ขนาดนี้มสองไม่แน่พี่มสองบางคนวงเล็บบางคนยังอายนะจ๊ะ ขยันต่อขยันต่ออย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งตัวลอยอย่าพึ่งตัวลอย ยอมากไม่ได้มันเหลิงเดี๋ยวพลัดต้นยอเรา อ่ะต่อเลยลูก มันมีมันมีฐานสองตัวคือ A กับ ไล่ไปทีละตัวเลย เอาไปทำด้านบนให้หมดก่อนก็ได้ไม่ต้องวุ่นวายโอเค อ่ะจัดมา Good ต่อไป B เก่ง เท่ากับ A ยกกำลัง อืมเท่ากับ สี่
บีตัวกับ บี ที ยู
เออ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  B ยกกำลังสี่ส่วน ทำไม B ไปอยู่ด้านบนนะ เพราะมันเป็นชี้กำลังเป็นบวก A ลงไปอยู่ด้านล่างเพราะเลขชี้กำลังเป็น เกิดตบมือตัวเองหน่อย อ่า เริ่มมันขึ้นเริ่มมันขึ้น อ่าแต่ว่า อุ้ยตาย ก็หนึ่งสองสามสี่สี่ข้อนี้เอาไว้ให้เธอทำดีกว่า เอ้ยครูช่วยไปหลายข้อแล้วนะ ดูดีๆไม่ได้ยากอะไรเลย น้องจะไม่ทน เอาล่ะทีนี้น้องเอาสมุดทดสอบขึ้นมา